รถบ้านตันหกครับ
อยุธยาครับลงกึงมงคลอยุธยาครับส่วนทางด้าน track B ครับ เอ็น เค คัทช่างจ่อยบางพีครับ
หนึ่งแปดห้าสอง หนึ่งเจ็ดแปดเก้าครับ
ดูดีครับดูเวลาครับ track A สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งหกครับ ส่วนทางด้าน track B ครับช่างจ่อยบางพีวิ่งอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ครับคู่ต่อไปขยับตามมาเลยครับ
อยู่ในรุ่นของ สองพันห้าร้อย ครับช่างกุ้ง
สามสามหนึ่งครับส่วนทางด้าน track B ครับ ขุนแผนเมืองสุพรรณครับเสือร้ายเมืองสุพรรณหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์สองครับ สามหนึ่งครับส่วนทางด้าน track B เป็นบอลมุกสุพรรณครับ โอ้ดูดีครับ track A หกสิบฟุต หนึ่งจุดห้าเจ็ดหนึ่ง ครับทางด้าน track B หกสิบฟุต หนึ่งจุดหกสองสอง และดูในเกียร์ครับ track A วิ่งอยู่ สิบจุดแปดสี่หก ครับส่วนทางด้าน track B สิบจุดเจ็ดสองเจ็ด คู่ต่อไปครับ
รถบ้านตันหกมีไหมครับ ถ้าไม่มีรถบ้าน เอส ห้า ครับนำรถไปเลยครับ
เก้าครับ รถเหล็กตันหกเดี๋ยวเตรียมตัววิ่งต่อเลยนะครับ ดูดีครับหกสิบฟุต หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่ครับทั้ง A และ B ออกตัวไล่เรียกกันและดูเวลาที่หยุดครับออสเอกชัย track A วิ่ง สิบจุดสี่สามสาม ครับอ้าวตองหนึ่งคัสซิ่งรถเป็นอะไรครับชะโงกหน้าดูหน่อยครับ
อันนี้เป็นรันที่สองครับ หนึ่งหกสองสองครับ สิบจุดหกหกศูนย์
เทพพิทักษ์อยู่ไหนครับเทพพิทักษ์
สองร้อยสิบเอ็ด แท็กเอออกปุ๊บ
มาครับไปต่อเนื่องเลยครับ track A สิบสองสองห้าศูนย์ครับทางด้าน track B บี ที แซด ปิงเทอร์โบครับ สิบจุดหกหกแปด หรือเปล่า หกจุดหกหกแปด ครับ เทพพิทักษ์มึงไปแอบหลับอยู่ไหนครับเทพพิทักษ์ครับ
ช่างฟุกสระบุรีครับ
เขาจะให้
โอ้ย รุ่นสองพันห้า สิบเอ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด